สองสามสวัสดี สวัสดีครับ
มองแล้ว
สวัสดีทำไมนี่คลิปสุดท้ายไม่ต้องสวัสดีแล้วเดี๋ยวไว้สวัสดีตอนจบ น้องๆครับเมื่อกี้พี่ได้โพสต์ขึ้นเฟซ แฟนเพจของ Step ถามว่าเอ๊ะใครมีข้อสงสัยอะไรจะถามไหม แล้วเข้าเฟซตัวเองทำไมเนี่ย สองคนไม่คิดจะพูดอะไร
รู้สึกผิดพี่
รู้สึกผิดอ๋อก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะพูดอะไรเราก็ต้องขอโทษน้องจีจี้ด้วยนะครับที่ทางเราได้ กล่าวอะไรที่ ไม่ดีอย่างเช่นที่น้องถามว่าอะไรวะตอนแรกพี่ก็เข้าใจผิดคิดว่าน้องอะไรวะก็แค่แซวเล่นๆนะครับการแซวนี้นะครับเป็นการแซวเล่นๆอย่าถือสาพวกพี่ก็ต้องขอโทษขอโทษด้วยตามขอโทษน้องครับ
โอ้ยไม่ไม่
ให้วายทำไมน้องเป็นเด็กกว่า
เออไม่ไม่ ขอโทษนะครับน้องไม่พี่ติดปากเว้ย
ขอโทษน้องต้องขอโทษ ใช่เนาะเพราะพี่ปั๊มเป็นกระเทยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
แต่นี่ติดปากแล้ว
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่ปั๊มเป็น กระปุก
กระปุกคือ
กระปุกเป็นภาษาคาตาล็อก กระปุกเป็นภาษาคาตาล็อก
เราไม่ควร
แปลว่า
กระเทยแปลว่ากระเทย
ผู้ชายมีเสน่ห์
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กล้ามาก
นะครับก็ต้องขอโทษน้องจีจี้ไว้ด้วยนะครับอะไรที่พลาดพลั้งหรือว่าเป็นคำที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะควรก็ฝากขอโทษไปตรงนี้ด้วยนะครับเป็นจริงแต่ว่าพี่ก็ยังไม่เข็ด
เฮ้ยนี่เขาต้องบอกว่า
<laughs> เดี๋ยว พี่จะแซวต่อ
ฉันยังต้องรออีกนานไหมต้องรอเธออีกนานไหม
นะครับเพราะนั้นเราจะมาแซวน้องเรื่อยๆนะครับเราจะมาไล่ดูทีละคลิปเลยนะครับว่าน้องเม้นอะไรกันบ้าง
เฮ้ยแต่น้องจีจี้ฉันไม่ได้อะไรจริงๆนะ
ก็น้องเขารู้แล้ว
ไม่ได้อะไร
เออ
อันเนี้ย
ไม่ฉันก็เคยแซวเรื่องแฟนเขาอยู่เว้ยว่าฉันน้องจิมมี่น่ารัก
พอแล้วล่ะเขาก็คงไม่มีใครดูแล้วล่ะ
ไม่ใช่น้องจิมมี่แฟนเขาชื่ออะไรนะ
พอละ น้องเขารู้แล้วล่ะน้องคงเออให้อภัยแล้วล่ะ
เรามา
เดี๋ยวว่า
เฮ้ยปั๊ม
ฮัลโหล
ใช่เวลาไหม เรามาดูกันครับน้องๆครับตอนนี้
เอาจริงว่าไงอ่ะ ยังอัด
มันใช่เวลาไหมปั๊ม
กำลังอัดรายการอยู่
มาดูพี่อิ๋วมาดูช่วยกันดูเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆสิ
แล้วเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
อันนี้ขยับตัวไม่ได้ใช่ไหมล่ะฮะ
เดี๋ยวปั๊มมานั่งไม่ได้
อ๋อ
อ่านกัน
มีน้องนะครับเข้ามาเม้นเอามาดูคลิปแรกกันเลยนะฮะน้องเข้ามาเม้นว่าอยากรู้ใจจะขาดนะครับนะลากงอกแล้วพี่ปั๊มจะ
คุยกับ น่ะ
อายุจีจี้ทำไมอายุจีจี้คืออะไร
อโยจีจีไม่รู้ไหม
อายุจีจี้
อะไรของเขา
ไม่รู้ไหม
มันนึกจะพูดอะไรมันก็พูด
ภาษาคาตาล็อก
อายุจีจี้เป็นภาษาคาตาล็อกบ้าภาษาคาตาล็อกกูไม่เคย่ได้ยิน
ไม่ใช เฮโยจีจี
อ๋อ อโย
น้องมันพิมพ์มาว่าอายุจีจี้
จริงเหรอ
ไงอายุจีจี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้อยากรู้จะตายแล้วนะครับ
ใครอ่ะ
น้องจูนน้องจูนจูน
น้องจูน
จูนคือ
ไหนวะ
ไม่ไอโยจีจีนี่มันมาจาก
ใครวะ
Girls' Generation เว้ย
อ๋อทำไมแปลว่าอะไร
เฮโยจีเหมือนกันทักทายมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ภาษาคาตาล็อกเพราะพี่เรียนภาษาคาตาล็อกมา
อย่าพูด เหรอ
ภาษาคาตาล็อกของพี่ไว้ใช้กับคนพิเศษเท่านั้น
เอ้ยที่พี่คุยอยู่ในนี้ใช่ไหม
เอ้ยใครอ่ะ
เอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวเป็นกระแสไปเวิร์บ
อยู่ยาก
อยู่ยาก มาดูกันต่อ เอากันครับ
เฮ้ยคนนี้มาเว้ย
ใครอ่ะเอ้ย19ไอ้สัส
น้องไอซ์ ทัชนนท์
ขาแน่นอน
ตอบมาว่ารอผมแห้งก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่ดีแล้วอันเนี้ย กงรู้แล้วอะ เนาะ เฮ้ยพี่
นอยเลยเดี๋ยวก็พอนอยปุ๊บ
ไม่ยังไม่ นี่ เอออันใหม่
นอนงอน
จะบอกว่าพี่อยู่งอนจะไม่คุยใช่ไหม
เฮ้ย ตอม
แต่ตอนหลังนี่พี่อยู่งอน
เจอ ผลักตัวเองนิดนึงวิธีการงอนของพี่อยู่คือพอนั่งอยู่ปุ๊บพักปุ๊บ
โอ้ยเขาเข็ดเลยอะ
เอามาดูเดี๋ยวพี่จะดูคัดเฉพาะคำมาเอาพูดกับกล้องก่อนเดี๋ยวพี่คัดคำมาให้ เอาอันนี้คือเงียบกัน
ไม่เงียบ
เงียบ
เออ
ไม่เงียบโอ้
เงียบ เงียบภาษาไทยไม่ใช่ภาษาคาตาล็อกโอเค เอาพูดกับกล้องไป
มึงยืด
ไปดูคลิป ส่งลิงก์มาให้หน่อย
สอง ไม่ควรอ่านเลยควรอ่าน จูน
รอฉันรอเธออยู่
เอ
ถึงพูดถึงจูน
อ
ที่
มาดูคลิปนี้เลยนะครับ เราจบเรื่องน้องจีจี้นะครับ
เออบ๊ายบายเนาะ
ขอต้องขอโทษน้องไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยบาย
เออเราส่งลิงก์ให้เราขอดูสิ
นี่เลย น้องจูน เราวันนี้ที่เราโพสต์คลิปช้าเนี่ยความประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่หนึ่งเป็นเรื่องของเน็ต สองเรื่องของที่เราเล่นกันมากเกินไป
น้องเลยคารภาพ
ไม่ใช่ น้องก็เลยมาร้องเพลงให้เราว่า รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้พี่อยู่หนใด พี่จะมาพี่จะมาเมื่อไรพี่จะมาพี่จะมาเมื่อไรนัดกันไว้ทำไมไม่นัดกันเมื่อไหร่วะ
นัดเขาไง2 ทุ่มเฮ้ยแต่คลิปแรกเราก็ลง2 ทุ่ม
น้องคนนี้บอกว่าน้องจีจี้บอกว่า กด refresh ทุก1 นาทีแสดงว่าอยากรู้จริง
โอ้ยเลิศจริง
จบละจบแล้ว จบแล้วโอนมาอีกแล้ว จบได้แล้วน้องคนนี้
เออฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันได้
จบแล้วไงก็บอกว่าจบ
น้องเขาไม่ได้อะไรน้องเขาแค่สงสัยว่าพี่ว่างหนูหรือเปล่าแต่ไม่ได้ว่า
โอ้ กูบอกว่าจบไปแล้ว
โอเคขอโทษจริงๆพี่รู้สึกผิดมากๆนะครับ
นี่น้องวันนี้บอกโอ้ยกว่าจะได้ดูใจกับวายตาย
พี่บอกทีเดียวไปเลยได้ปะไม่ไหวแล้ว ไอ้น้องเขาโกรธเราหรือเปล่า
ไม่เหวี่ยง
ไม่ได้โกรธเวียไม่ได้เหวี่ยงนะ
ลูกเอาใหญ่ตั้งประเด็นแล้วกู
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกูทะเลาะกันน้อง
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
บอกเลยเหรอชื่ออีกแล้วเหรอ ชื่ออีกแล้วเหรอ
เฮ้ยน้องคนนี้เขาติดตาม
อ๋อน้องคนนี้ชื่อฮันนี่
บราเดอร์
ฮันนี่บาร์บาร์
ฮะฮะ อะไรนะ
บาร์ ฮันนี่บาร์เหมือนไอ้นั่นอะเวลาเราไปดูหนังอะ Total Recall ปันปันดูไหมเรื่อง Total เหลียว ไอ้ ไปสั่งหนังซื้อตัวพี่ Total Recall น้องเรื่องนี้ไม่มีนะครับ อายไหมอายอาย
ต่อต่อต่อ
เขาอายว่า Total Recall
แบตเหลือ2 ขีด
เอา
แบต
เขาอุตส่าห์เขียนให้ดูว่าเออจะได้ไม่พูด
เอาแล้วไงพูดแล้วเป็นไรอ่ะ
นี่ ช่วยบอกเขาหน่อยการอะไรกัน
การอัดรายการอะ <laughs> เขาเขียนสคริปต์เพื่อให้เราอ่านในใจ
เออให้เรารู้
แล้วถ้าให้เราอยู่ใน
สองขีดถามได้ไหมว่ามันเหลือกี่นาที
สองขีดก็รู้อะ
กี่นาทีอ่ะนิว
เดี๋ยวเราดูแล้ว
เอาเรียกนิวมานั่งคุยเลยไหม
เอ
ขนาดนี้
อ
เออผมไปนั่งคุยก็นั่งคุยได้นะ
ได้นะผมก็แค่ใช้ขานี่
หมดยัง
หมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวดูอีก
หาตุกคลิปอุ้ยขอบคุณน้องจริง
ขอบคุณน้องอันนี้ว่า
ชื่ออะไร
ลุกขี้จะแตก
ชื่ออะไรก่อน
สรุปมันคือลุกขี้จะแตกหรือลุ้นขี้จะแตก
รู้ที่จะแตก
ๆเอาเลยเดี๋ยวเขามาถาม
ไปแล้วมาเนี่ย ไป ไม่เอาเข้าเอานี้นี่เราคนนี้เราคนนี้
น้องนี้บอกหาทุกคลิป
นี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
น้องจูน
เออ
จูนไหน
ไม่ใช่จูนเราจูนไหนเนี่ยเดี๋ยวดูหาทุกคลิปหาจริงเปล่า
โอ้
เอาต่อเลยเนี่ยข้ามมานี่เลย
น้องจูนไหนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปนิดนึงดีกว่า
อุ้ยลำมวยด้วย
ดีไหม
เออมองไม่เห็นหน้าปะ
โอ้โหไม่ต้องดูแล้วกัน
อ๋อน้องจูนดุริยา
โอ้
อ๋อน้องจูนรียาง
งค์ เออเด็กทูบาทอคอ
ทูบาคืออะไร
ชื่ออะไรหรอ
ก็ไม่รู้น้องเขาเขียนท้ายชื่อเอ้ยนี่หนูพูดอะไรไปอีกแล้วเนี่ย
อันนี้หาเรื่องมึงหาเรื่องตลอดปั๊ม เวลาพูดอะไรคิดก่อนพูดนิดนึง
เออ เริ่มพูดน้อยคลิปนี้จะเห็นว่าพูดน้อยแล้วจริง
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วอันนี้ข้ามข้าม อืม มันก็มีอะไรพูดบ้าง
น้องสงสัยพี่มึงขำเฮียอะไรกูอยากจะรู้อ่ะ กูก็ไม่ได้รู้ไง แต่เราพูดไม่ได้จริง สรศักดิ์นะครับลีลาเยอะนะ คือท่านก็อยู่สเต็ปท่านควรจะรู้เหตุผลไม่ควร
เอ้าอยู่เหรอ
อยู่เหรอ
อ้าวเหรอ
เอ้า
ไม่รู
อยู่
้
น้องคนนี้ก็เป็นห่วงเราถามว่าเราหิวไหมครับ
เอ้ยเรา
เราก็เลยถามน้องกลับไปว่าเกี่ยวกับคลิปไหมครับ <laughs> เรื่องเนี้ย <laughs> โอ้
เออมึงดูหัวข้อมีประเด็นอะไร
อ๋อมีประเด็นอะไรอ๋อตั้งคำถาม
เออ อะไร
อ๋ออะไรก็ได้ใช่ไหม
เออ
น้องอยู่ไหมครับแต่ก็ไม่เกี่ยวกับ TK Music
เฮ้ยแต่เราก็อัพไปนี่ไปแล้วนะ
เอ้าอยู่ไหมน้องก็ห่วงเออ
เออ
อ๋อน้อง
เอาก็นี่
เราอัพไปแล้วว่าที่ว่าเรา
กี่โมงแล้ว 23:30
เอออู้ 5 ทุ่มแล้วอ่ะ
23:30แล้ว
ยายไม่เข้าบ้านแล้ว
อีกนานไหมครับพี่ที่หนึ่งเนี่ยหนูง่วง
บอกไปเลยว่าเราอัพเสร็จแล้วเนี่ย 23:30อัพเสร็จแล้ว
น้องคนนี้มาร้องเพลงให้เราฟังเลยน้องจูนวงดุริยางค์แก ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานนานถามว่านานไม่นาน เพราะว่า
จริงๆอ่ะเรานัดน้อง2 ทุ่ม เราควรจะ อัดตั้งแต
ตั้งแต่5 โมงเย็นเลยไหม่
น้องเสร็จอ่ะ
อืม
พอดีเป๊ะ ดูเราอัดเรา
ก็ทำอะไรล่ะกลับมาถึงก็ไปนั่งทำกับข้าวไง
เออหิวอ่ะ
ก็เหนื่อยก็ทำกับข้าวกินนิดนึง
อุ้ยวันนี้
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว วันนี้น้องมีประเด็นอะไรก็มาโพสกันไว้เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปเล่าให้ฟังทีหลัง
ใครกดไลค์รูปเยอะมากอะในตอนเนี้ย
คนนี้ไงน้องไอซ์ทัชนนท์
ขันทอง
เข็มทองไหม
เอา
ขันทองถูกแล้ว
ขานทองมาถูกแล้วไหม ปั๊มมั่วตลอด
เดี๋ยวก็เป็นพี่เดียสอง
ทำไมวะ
เฮ้ยประธานสเต็ปชื่ออะไรนะ เฮ้ยเธอไอหน้านี้ชื่ออะไร
พัดพิง
เอาอีกแล้วเอาแล้วกูไม่
พาอีกแล้ว
หายไป
ของ
เอาอีกแล้ว
แล้ว
คืออะไรที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยก็ได้ไง
เอ้ยนี่ ดีนะคลิปนั้นไม่ลงที่บอกว่ากล้องตัวนี้แพงกว่าดีนะจ๊ะ
อะไรวะ
ดีนะจังชอบ
อันนี้ไงเนี่ยเอ่ยแล้วไง
มันก็เอ่ยแล้ว
อันนี้เอ่ยแล้วไงโอ้ตาย
จริงเหรอ เฮ้ยพี่ หนูว่าเรา ตั้งแบบไว้เมาเด็กโรงเรียนดีไหม
อยากรู้เด็กเกลียดเปล่า
รายการนะ
เออ
แล้วเราให้เด็กเกียรติ
ก็ได้นะไม่ค่อยได้เข้าโรงเรียนอยู่แล้วพี่มีปัญหาหรอก
พี่ก็ไม่มีปัญหาพี่ก็ไม่เคยได้เข้า
เพราะพี่ทำงานไงไม่มีปัญหาแล้ว
พี่ก็ทำงาน
แล้วก็แบบตั้ง
ก็เหลือ
ไม่พี่
เมา
ปั๊มก็เหลือนี่ไงปั๊มนิวไอซ์ 3 คน
ก็ไม่รู้ไงแต่ปั๊มไงแต่เอาหรือเปล่าพี่ก็ไม่อะไรเออ
อะไรนะ
ปั๊มนิวไอซ์3 คน
อ๋อปั๊มไปอยู่ลาดกระบังมันก็ไม่ค่อย
โอ้งั้นเหลือนิวกับไอซ์
เออก็ได้พี่ก็ไม่มีปัญหาก็ให้เครดิตช่างภาพไป
อยู่ไม่ยากเออ ได้
มีอะไรไปเขียนช่างภาพพี่นิวสเต็ปสเก็ตเตอร์
ก็แบบ ไปเขียนข่าวว่าเออชะนีไม่รู้ไปคบกับแกล้งนั่นอีนั่นนะผัว
น้องไม่คงแบบเฮ้ยมึงจะอยากรู้เรื่องอะไรของกูเปล่า
ไม่น้องก็บอกเฮ้ยพี่รู้เหรอว่าผู้ชายที่คนนี้คือแกล้งนะ
ก็ไม่รู้เลยพี่ปั๊มเป็น
ก็
นะพี่ปั๊มก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ไม่แต่น้องแบบ
เดี๋ยวให้ดูรูปพี่ปั๊มให้ดูรูปพี่ปั๊ม
ที่ถ้า เกิดว่า
รู้ไหมรูปนั้นรูปใส่วิกอะ
ไม่
เอ้ยดูเอาขึ้นเลยขึ้นเลยก่อน
ไม่เอา
เอ้ยรูปหนึ่งขอแค่อึดใจเดียวให้น้องมันได้ดูกันครึ่งชั่วโมงพอ
ไม่เอา ไม่เอา แฟนอะไรนะ
เฮ้ยคนนี้มาไลฟ์ได้ไงวะ
อะไรวะเฮียไม่เอาวะ
เออ
อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
ไหน
ไอ้นี่เขาบอกว่า
ช่วยบอกตากล้องทีว่าพี่สายตาสั้นอ่านไม่ทัน
ความสนใจในคอนเสิร์ตที่จะมี
อ๋อ
พาราดอกพูดเลยไหนๆก็
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้มาพาราดอกไม่ได้มาอะไรอ่ะ
ไม่มา ว่าให้ทำได้
ทำต่อไหม
ทำต่อ ไหม เออถ้าอยู่หน้ากล้องแบบนั้น
ถามความสมัครใจในคลิปนี้ ว่าให้ทำต่อไหม
เออ
ทำอะไรวะ รายการอ๋อ
ถ้าเราจะมีรายการอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราจะเมาถึงหมด
ทีนี้
เราเป็นไหม
เราก็จะถามน้องๆเลยในคลิปนี้เลยไปว่าเฮ้ยน้องอยากให้เราทำรายการนี้ไหม
เออ
มันมาแซวๆกัน
สนุก
ถ้าอย่างนี้แต่ถ้าเราแซวไปเนื้อปุ๊บน้องคนไหน
เฮ้ยแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า
เอ้ยพวกเราเป็นคนอย่างนี้สนุกสนานไม่มีอะไร
นี่ เป็นแกล้งไงติดปากไงเดี๋ยวอีผู้หญิงบ้างชะนีบ้างอีดอกอีดวกอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ควรแล้วเริ่มพอเริ่มมีดอกมีดวกไม่ควรละ
เออว่ะก็สุดแค่อีผู้หญิง
แต่พี่จะห้ามถ้ามันพูดปุ๊บพี่จะตีปากมัน
เออ ไม่แต่ไม่ได้คิดอะไรจริง